สวัสดีครับ ผมอาร์ทท่อซิ่งอยากวิ่งคลิกนะครับ เอฟ สามสิบ ดีเซลนะฮะ คันนี้จัดชุดแต่ง คันนี้อัปเกรดกันชนที่เรานะฮะ เป็นกันชน M นะครับ แล้วก็ diffuser คาร์บอนนะฮะ แล้วพร้อมกับทำปลายท่อเป็นรีมูสนะฮะ แล้วก็ชุดท่อ full set เพราะคันนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะฮะ การทำให้เสียงออกมาเนี่ยค่อนข้างยากนะครับ แต่เราจะมีเทคนิคอันนี้หม้อซุปเปอร์คาร์ของเรานะครับ สแตนเลสที่ใช้ สามศูนย์สี่ หนามิลห้านะครับ พร้อมกับ downpipe ซิ่งนะครับ อันนี้เราทำตั้งแต่หลังเทอร์โบเลย พร้อมจูนเป็น stage สอง กดยกไม่มีหายแน่นอนสูตรนี้ควันไม่ดำเกิน เพราะว่าเรามี sport cat สูตรพิเศษของเราที่ downpipe ซิ่งของเราด้วยนะครับ เดี๋ยวลองไปดูคลิปเสียงอัตราเร่งจะเป็นยังไงนะครับ อัตราเร่งนี่เรียกว่าเมามันเลยนะฮะ ชุดท่ออย่างเดียวเพียวๆนะจ๊ะ เนี่ยดูดิ คันนี้นะครับ เอฟ สามสิบ ดีเซลนะฮะ อย่างที่บอกนะครับ ก็ทดสอบอัตราเร่งให้ดูนะฮะศูนย์ถึงหนึ่งร้อยนะฮะ ว่าดูดันแบบนี้นะครับ แล้วก็เสียงในรถก็ดูสปอร์ตสปอร์ตนะครับ จัดชุดท่อสูตร EURO ARTS EXHAUST เต็มระบบของเราไปอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูเสียงนอกรถหน่อยนะครับเป็นไง เสียงเหมือนเครื่องเบนซินนะครับ คันนี้บอกไว้ก่อนนะฮะ ก็เพื่อนๆท่านใดนะฮะ ใช้ เอฟ สามสิบ นะฮะ อยากจะจัดชุด body part นะครับ หรือว่าชุดท่อไอเสียนะครับ มาที่ อาร์ท ท่อซิงได้เลย เรามีสูตรนะฮะสำหรับรถยูโรนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเบนซินหรือดีเซล หรือจะเป็นระบบเปิดปิดวาล์วนะฮะ หรือว่าจะเตรียมจูน stage สองนะครับ มาที่ อาร์ท ท่อซิ่งครับ จบแน่นอนกับชุดท่อสูตร EURO ARTS EXHAUST ท่อเสียงสูตรลับหญิงทองหล่อครับผมขอบคุณครับ